สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม มิตรหมอแคนแฟนหมอลำสู่ขู่สู่คนครับ มื้อนี้ครับพี่น้อง พี่น้องเฮาก็ได้ฟังหลายๆเพลงเนาะครับ ที่ฟังแล้วมีกระแสโด่งดังเท่าซุมื้อนี้นะครับ บ่ว่าจะเป็นหลายๆเพลงเนาะครับ ที่เฮ็ดให้ศิลปิน ดังเป็นพลุแตกมาแล้ว ผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะครับ เฮาบ่เว้าบ่ได้ครับ ก็คืออาจารย์นักแต่งเพลงครับพี่น้อง เฮามาเว้าถึงอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์พี่น้องครับ ถือว่าเป็น มือแต่งมือทองในยุคนี้พศนี้เลยครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็น ศิลปิน สินค้า ต่างๆนะครับล่อให้ อาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์นี่ แต่งเพลงเพียบเลยครับพี่น้อง โอ้โหครับอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์นะครับ ต้องยกมือให้ครับในเวลานี้ช่วงนี้นะครับ หลังจากที่เพิ่นแต่งเพลง หอยกอดภูยอดรวย ของบิวจิตรชริยา สังกัดปฐมเอนเตอร์เทนเมนต์ ดังเป็นพลุแตกโดยยอดวิวทะลุไปที่ สิบเอ็ด ล้านวิวภายใน หนึ่ง เดือนพี่น้องครับ แล้วก็ตามมาครับพี่น้องเพลง หอยใจบั้งไฟแสน ของ น้องเพลงพิมรดาแสงทองฟินแลนด์ครับ ยอดวิวทะลุไป สิบ ล้านวิวภายใน สี่ สัปดาห์พี่น้องครับ นี่แหละครับ เพราะว่าอย่างครับต้องยกให้ อาจารย์คนนี้นะครับในชั่วโมงนี้ว่า คำที่เพิ่นแต่งนะครับ เฮ็ดให้ติดหูได้พี่น้องอ่าฟังแล้วเป็นเอกลักษณ์ นะครับ อาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ เป็นคนจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง อ่า ศิลปินได้หลายคนนะครับ บ่ว่าจะเป็นของทางด้านน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง นะครับเพิ่นกะ ได้แต่งเพลง ให้กับน้องอุ๋งอิง นะครับ เพลงนั้นก็ยังบ่ทันได้ปล่อยอยู่พี่น้องกันเร็วๆนี้นะครับ เออ ล่าสุดครับพี่น้อง มาถึงคิวของ นกพงศกรครับโดยอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์นะครับเพิ่นได้โพสต์ล่าสุดแบบนี้ครับพี่น้อง ขอบพระคุณ พี่นกพงศกรจะเป็นผลงานเพลงแนวไหนรอติดตามนะครับ อ่าพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับหมอลำเสียงวิหค นกพงศกรละกะน้องอาอายสกุณพรสู่ขู่สุคนครับ ถ้าออกจากปลายปากกาอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์คนนี้ พี่น้องรอฟังได้เลยครับ ว่าจะเป็นแนวใด บ่ฮู้ว่า เพิ่นน่ะ จะให้ผู้ใด ในซิงเกิลนี้อ่าพี่น้อง เอฟ ซี ก็รอติดตามเด้อ เออเพราะล่าสุดที่ผ่านมานะครับ เพิ่นได้ นะครับ สร้างสรรค์ผลงานด้วยซิงเกิลแรกให้น้องอายสกุณาพรครับพี่น้อง หลานย่างามบ่ทะลุ หนึ่งล้านวิว ไปแล้วครับ แต่ล่าสุดนี่ครับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ เพิ่นได้โพสต์แบบนี้ครับ ว่าจะเป็นเพลงแนวใดถ้าเบิ่งถ้าฟัง เอฟ ซี ล่อรุ่นกันครับ กาสิเร็วๆนี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าตั้งใจ จดใจจอรอครับพี่น้องอ่าสิมีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับว่าเอหลายๆคน เอฟ ซี ว่า สิแต่งให้ผู้ใด อ่าผมเองก็รอคือกันครับพี่น้องอ่ารอติดตามชมนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับ ชั่วโมงนี้นะครับ หมอลำเสียงวิหค บอกได้เลยว่าครับ เพิ่นได้เสริมทัพ นะศิลปินนักฮ้อง เข้ามา อีกคนหนึ่งสองคนนะครับ มาเสริมทัพพี่น้องครับ บอกได้เลยว่า ศิลปินที่ เมื่อคืนเอง นะครับได้เปิดตัวนักร้อง นะครับ สองคนครับพี่น้อง บอกได้เลยว่าโหแบบ สวยหน้าตาดีเสียง ไม่ต้องพูดถึงสุดยอด นะครับพี่น้องรอฟังรอติดตามได้เลยครับที่มันเปิดมาใหม่ศิลปินมือขึ้นซึ่งมือขึ้นนะครับ ก็ มีแอนอรดีนะครับซึ่งเพิ่น บ่ได้ร่วมงานกันมาหลายปีแล้วนะครับ มือขึ้นก็เป็นงานพิเศษ ที่ได้มาร่วม งานนะครับเปิดวงรถแห่ เสียงวิหกนกพงศกรครับพี่น้อง และก็พร้อมเปิดโตศิลปิน นางเอกใหม่สองคนครับพี่น้อง เออแล้วล่าสุดนี่แหละครับ พี่น้อง จะมีเซอร์ไพรส์นะครับเพลง ออกมาแนวไหนพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับถ้ารอฟัง นะครับ เออนี่คือนะครับ ถ้าออกจากปลายปากกาของบิ๊กภูมิรินทร์นะครับในชั่วโมงนี้นะครับต้องยกให้เพิ่นครับเพราะว่า เพลงที่เพิ่นแต่งให้ สองเพลงดังข้ามคืนมาแล้วครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็น ฮอยใจ บั้งไฟแสน ฮอยกอดผู้ยอดรวย นี่นะครับ ดัง ข้ามคืนมาแล้วครับและยอดวิวถล่มทลายครับแล้วก็ติดหนึ่งในแมลง นะครับ music YouTube ประเทศไทย หลายสัปดาห์ได้ครับพี่น้องโอ้โหแบบเป็นปรากฏการณ์ที่ สุดๆครับแล้วบ่แม่นว่าจะเป็นเพลงสองเพลงนี้นะครับพี่น้องยังมีอีกเพลงหลายเพลงนะครับที่ ยอดวิว ถล่มทลาย หลักล้านอีกหลายเพลงนะครับพี่น้อง อ่าพี่น้องครับ นี่แหละครับถ้าเป็น อาจารย์คนนี้ก็ถือว่าต้องยกให้ว่าขึ้นแท่นนักแต่งมือทอง ก็ว่าได้ครับพี่น้องในพศนี้นะครับโอ้โหแบบ เฮ็ดให้ศิลปินนะครับหรือแม้กระทั่ง สินค้าต่างๆนะครับหลายๆคนเองนะครับก็ได้ ติดต่อเพิ่นให้แต่งเพลงให้นะครับ บ่ว่าจะเป็นเพลงที่เพิ่นแต่งให้ตลาพุนลาภห้องคู่กับน้องเพลงพี่นรดา นะครับแสงทองฟินแลนด์ เออ ตอนนี้เฮาถ้าฟังเบิ่งนะครับพี่น้องหลายๆเพลงนะครับติดชาร์ตนะครับบ่ว่าจะเป็นเพจลูกทุ่งต่างๆครับโอ้โหแบบ สุดยอดครับพี่น้อง อ่าขึ้นแท่นติด อ่าชาร์ตประจำสัปดาห์หลายๆเพจนะครับของลูกทุ่ง หลายๆเพจที่เป็นเพจดังเพจบันเทิงต่างๆครับพี่น้อง อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี นะครับกะ ค่อยติดตามค่อยเบิ่งครับเพิ่นสิเซอร์ไพรส์แบบไหนครับนกพงศกรครับมื้อนี้เองวันที่สามพฤศจิกายนนะครับ เพิ่นจะไปทำการแสดงอยู่หมอชิดสองนะครับวันนี้นะครับวันศุกร์ จะหวนกลับมาอีกรอบสองครับนี่อ่าเพิ่นบอกได้เลยว่า เปลี่ยนสคริปต์ใหม่เปลี่ยนการแสดงใหม่ แฟนคลับ เอฟ ซี เต้นให้ขาลากไปเลยครับพี่น้องมื้อนี้เพิ่นจัดเต็ม อ่าพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับกลับไปให้กำลังใจเพิ่นอยู่หน้าเวทีเด้อนะครับอยู่ ติดกับ หมอชิดสองนะครับพี่น้องล้านเพิ่นตรงนั้นนะครับ อ่ะก่อนจากลาคลิปนี้ไป ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีแห้งอย่าเจ็บอย่าจนให้ร่ำให้รวยนะครับพบกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ